วัสดีค่ะ ตอนฉันเล็กๆ ฉันก็เรียนจบแค่ป หก และไม่ได้เรียนต่อเพราะฉันพ่อแม่จนนะคะ ส่วนตอนเป็นวัยรุ่นเป็นสาวเนี่ย ฉันก็เคยไปเที่ยวที่วัดข้างบ้านนะคะ ที่วัดบ้านอื่น แล้วก็ ได้ผัวแถวๆบ้านนะคะ เรื่องอยากไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ย ฉันไม่เคยเข้าห้างเข้าอะไรฉันไม่เคยนะคะ ฉันได้ผัวตามงานวัดข้างบ้านนะคะ ฉันไม่เคยเปิดหูเปิดตาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าฉันมีความรู้นะคะ ถึงฉันจะได้ผัวไกลบ้านแค่ห้าสิบเมตรเนี่ย ฉันก็มีความรู้มากนะคะ ฉันก็เลี้ยงลูกได้นะคะ ไอ้พวกสาวๆจบเมืองนอกรวยๆไปเที่ยวเยอะๆเนี่ย ฉันว่าฉันเก่งกว่านะคะ ฉัน ฉันไปได้แค่ ถึงฉันจะเข้าเมืองแล้วอาย คนมีความรู้ฉันก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะมีฉันมีหัวใจแม่นะคะ ตอนวัยรุ่นก็ไม่เคยเข้าผับเข้าบาร์ค่ะ ดูหนังกลางแปลง ดูหมอลำซิ่งค่ะ แต่ฉันก็ยังเทียบรุ่นกับคนดูดีได้นะคะ เพราะหัวใจแม่ของฉันมันสุดยอดนะคะ